หลวงพ่อเกษม เขมโก เรื่อง ทางสายกลาง คำสอนหลวงพ่อเกษมเรื่องทางสายกลาง เป็นคำสอนที่ลึกซึ้งและเป็นหัวใจสำคัญของพุทธธรรม ที่ท่านนำมาอธิบายให้เข้าใจง่าย โดยชี้ให้เห็นว่า ทางสายกลางคือหนทางแห่งความไม่สุดโต่งทั้งด้านความยึดติดในสุขและความทรมานตนเกินไป คำสอนในเรื่องนี้คือ 1. ไม่สุดโต่งทั้งสองข้าง ธรรมะคือความพอดีไม่ตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไป นี่แหละทางสายกลาง หลวงพ่อสอนว่าการปฏิบัติธรรมต้องเดินทางสายกลางคือไม่เอียงไปทางกามสุข คือมัวเมาในความสุขความสะดวกสบาย และไม่ทรมานตัวเองอย่างเกินขอบเขต แต่ให้เดินทางแห่งปัญญาและสมดุล 2. ทำจิตให้เป็นกลาง ใจที่ไม่เอียงซ้าย ไม่เอียงขวา ไม่รัก ไม่ชัง นั่นแหละคือทางสายกลาง ท่านเน้นว่าทางสายกลางไม่ใช่แค่เรื่องพฤติกรรมภายนอก แต่คือภาวะจิตใจที่เป็นกลาง ไม่ยึดติดกับสิ่งใด ไม่ยินดีเกิน ไม่ยินร้ายเกิน จึงสามารถมองเห็นความจริงตามที่เป็น 3. ปฏิบัติอย่างพอดี สม่ำเสมอ อย่าขยันเกินจนเคร่งเครียด อย่าขี้เกียจจนปล่อยตัว ทางสายกลางคือความพอดีต่อเนื่อง ในการปฏิบัติธรรมเช่น การนั่งสมาธิหรือการรักษาศีล หลวงพ่อเน้นว่าต้องทำแบบพอดี ไม่หักโหม ไม่ผ่อนคลายเกินไป ความพอดีจะนำไปสู่การเจริญอย่างมั่นคง 4. ไม่ใช่ทางครึ่งครึ่งกลางกลาง บางคนเข้าใจผิดว่าทางสายกลางคือครึ่งหนึ่งของทุกอย่าง ไม่ใช่ แต่คือทางที่พอดีกับธรรมชาติของใจ ท่านเตือนว่า ทางสายกลางไม่ใช่ทางประนีประนอมแบบลดหย่อน แต่คือทางที่ถูกต้องเหมาะสม สมดุลกับกายและใจ เช่น รู้ว่าเมื่อไหร่ควรหยุด เมื่อไหร่ควรทำ 5. เห็นทุกอย่างตามความจริง ใจที่เดินทางสายกลางจะไม่ถูกหลอกด้วยความรู้สึก ไม่วิ่งตามอารมณ์ แต่จะเห็นธรรมชัดเจน หลวงพ่อสอนว่า การเดินทางสายกลางทำให้ใจสงบ ไม่ถูกกระทบง่ายๆ และสามารถเห็นธรรมะในชีวิตประจำวันอย่างแท้จริง เช่น ทุกข์เกิด ทุกข์ดับ ก็เห็นเป็นธรรมดา ไม่ตกใจ ไม่ตื่นเต้น สรุป ทางสายกลางคือทางที่ไม่ยึดติดในสุขหรือทุกข์ ไม่ตึงเกิน ไม่หย่อนเกิน เป็นทางแห่งปัญญาและความสงบ